หลวงพ่อของอาตมาคือหลวงพ่อคำเขียน นอกจากท่านจะสอนกรรมฐานแล้วท่านก็ยังทำศูนย์เด็กเล็ก ซึ่งในเวลาต่อมาก็ทราบว่าเป็นศูนย์เด็กเล็กแห่งแรกในจังหวัดชัยภูมิทั้งที่อยู่บนเขา นะ นี้เองเนี่ยต่อมา ก็ได้รับการอุปถัมภ์ช่วยเหลือจากมูลนิธิเพื่อการพัฒนาเด็ก ตั้งแต่สมัย เป็นแค่โครงการแด่น้องผู้หิวโหย นะ ก็คือประมาณปี 2523 การที่ได้ไป ร่วมทอดผ้าป่าเป็นผู้จัดเลยนะทอดผ้าป่าข้าว นะเมื่อธันวา 23 อันเป็นส่วนของโครงการแด่น้องผู้หิวโหยนั่นเป็นครั้งแรกที่เมืองไทยเริ่มตื่นตัวเกี่ยวกับปัญหาเด็ก ปัญหาเยาวชน โดยเพราะปัญหาเรื่องเด็กขาดอาหาร เมื่อปี 22 คือเมื่อ 30 กว่าปีที่แล้ว ในที่นี้หลายคนคงจะไม่นึกว่า เมืองไทยตอนนั้นเนี่ยมีเด็กขาดอาหารเป็นล้าน ในช่วง 30 ปีที่ผ่านมาเนี่ยต้องกล่าวด้วยว่าการขาดอาหาร ขาดปัจจัย 4 ของเด็กน้อยลงไป มากทีเดียว แต่สิ่งที่ เป็นปัญหาการขาดแคลนของเด็กเนี่ย ก็ไม่ได้น้อยลงเลยเพียงแต่ว่า จากการขาดแคลนอาหาร มาเป็นการขาดแคลนอย่างอื่น นะ เช่น ขาดโอกาสในการศึกษา ที่ จะช่วยพัฒนาศักยภาพของเขา และอย่างเท่าเทียมกัน อันนี้เป็นปัญหาใหญ่นะของเมืองไทย ปัญหาเด็ก ที่เป็นเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งคือการขาดพื้นที่ ที่มีคุณภาพ นี่คือปัญหาที่พวกเราควรจะใส่ใจด้วย นอกจากจะดึงความสนใจให้ผู้คนมาตื่นตัว ร่วมแรงร่วมใจ ในการช่วยเหลือเด็ก ช่วยเหลือเยาวชนแล้วเนี่ย ญาติโยมทุกท่านนะที่ได้มา ร่วมกันสมทบทุนทอดผ้าป่า ทั้งที่มาในวันนี้แล้วก็ที่ไม่ได้มาด้วยตนเอง แล้วก็หวังว่า พวกเราจะได้ชักชวน เพื่อนๆให้มา ใส่ใจได้เงินทุนแล้วก็ต่อไปก็ช่วยด้าน กำลังกาย ช่วยด้านการสละเวลา เชื่อแน่ว่าอานิสงส์ ของบุญเหล่านี้เนี่ยจะ แผ่ขยาย ไม่เพียงแต่ซึมซับไปในจิตใจของเราแต่ว่า กระจายไปสู่สังคมวงกว้างด้วย